สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW สามสองสาม ไอ คันนี้เป็นโฉม E สี่สิบหก ปี สองพันหนึ่ง ครับ เครื่องยนต์ เอ็ม ห้าสิบสอง ที ยู เครื่องยังฟิตเสียงนุ่มมาก เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ไม่มีกระตุก ช่วงล่างแน่นปึ๊กไม่มีดังแม้แต่น้อยขึ้นหอยดูแล้ว เข้าโค้งเกาะถนนดีมาก สีสวยมากเงาวิบวับ ภายในบุหนังใหม่สีแดง เบาะปรับไฟฟ้า memory สามตำแหน่ง แม็กขอบ สิบเก้า พร้อมยางปีใหม่ดอกลึก กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บาน แอร์เย็นฉ่ำมาก เครื่องเสียงวิทยุเทปและซีดีหกแผ่นติดจากโรงงานยังใช้ได้ปกติ พร้อมชุดคิดต่อบลูทูธ จูนใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ มาแล้ว บำรุงรักษามาอย่างดี มีบิลบำรุงรักษาทุกใบ รถอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว